มาทำลวกจิ้มปลาชะโด กินกับผักสดๆริมคลองกันครับดูดูปลาฮะ big size เหลือเกินโอ้โห ลวกจิ้มปลาชะโด กับยอดผักบุ้ง มา ดูฮะปลาชะโดแบบ big size แบบโอ้โห เมื่อวานผมไปยิงมา ได้ตัวหนึ่ง ตัวยังใหญ่เลย ตัวเดียวแบบยิงนัดเดียวเลยฮะ ดูฮะ ไม่รู้จะทำอะไรกิน เพื่อนบอกแนะนำบอกลวกจิ้มลวกจิ้มอ่ะ จัดเลยลวกจิ้มให้เพื่อนๆได้ดูกันเอา ผักบุ้งใส่ครับผม มีใครมาเยี่ยวแถวนี้บ้างไหมเนี่ยมีใครมาเยี่ยวแถวนี้บ้างไหม โอเคไม่มีฮะ <laughs> อ่ะ หลังบ้านเราบุเข้าไป ปลาตัวใหญ่ตะเกียบก็ต้องใหญ่หน่อยนะครับ <laughs> โอ้ย ต้องกินสุกๆนะทุกคนอย่ากินดิบ จะคีบได้ไหมนี่เห็นไหมคีบได้เห็นไหม เอาไว้นี่ก่อน รอปลาสุกก่อน โอ้ยสุกแล้ว สุกแล้วโอ้โหดูดูเนื้อแบบขาวๆโอโลโอโลโจะโจะเลย โอ้โห เนื้อแน่นมากทุกคน น้ำจิ้มแจ่ว อืม เป่าก่อนนะ อืม เนื้อแน่นมาก อืม กระเทียมดองบีบ้า อืม สุดยอดลวกจิ้มปลาชะโด กับใบโหระพาสดสด มา สุดๆงานนี้ โอ้ตัวนี้หนักแปดโลนะครับผม ชะโดตัวนี้ ใสสวยเลยนะครับ จุ่ม โหระพามา หอมหอม หอมหอมโอโลหอมหอม อันนี้เป็นหญ้าไม่เอา หรือว่าเราเก็บมาแล้ว มาใส่เลย จุ่มๆก็กินได้แล้ว หอมหอม โอ้ยดู เนื้อขาวๆ อือหือ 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 อืม เนื้อแบบ เด้งสู้ฟันมากเลยอืมสุดยอด ลวกจิ้มปลาชะโดกับผักอีเลิศ น้ำจิ้มแบบจี๊ดจ๊าดมากทุกคน ใส่ไป ตัวใหญ่มากเถอะทะมาก เดี๋ยว หาผักอีเลิศกัน นี่ นี่ double tap นี่เป่าสามทีดีกว่าล้าง ลองยองเลย อืม กระเทียมบีบ้า น้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วข้นๆ อืม ฮู้ ฮู้ฮู้ ต้องเป่าก่อนนะครับกินร้อนไม่ได้ เดี๋ยวปากพอง หูร้อนมากทุกคน อือ เด็ดจัด อ่า